ก็เดินหน้าต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม หลังจากที่ต้องประสบกับปัญหาคาราคาซังมาหลายปี โดยล่าสุดนะครับทางรฟม.ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงแผนการก่อสร้างงานโยธาของรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตก ศูนย์วัฒนธรรมถึงบางขุนนนท์ว่าจะมีระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 6 ปี ซึ่งพร้อมที่จะเปิดให้บริการในปี 2573 รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ หลังจากที่ได้มีการเซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ได้มีการลงนามสัญญาร่วมทุน ระหว่างรฟม.กับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM โดยทาง BEM นะครับได้มีการเปิดเผยถึงแผนการดำเนินการก่อสร้างงานโยธาส่วนตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรม ซึ่งจะมีการแล้วเสร็จตามสัญญาภายในระยะเวลา 6 ปี และมีการคาดการณ์ว่าจะเร่งรัดงานดังกล่าวให้แล้วเสร็จก่อนกำหนด เพื่อเปิดให้บริการได้ภายในปี 2573 โดยมีแผนงานเบื้องต้นดังนี้นะครับ ปีที่ 1 เป็นงานออกแบบและเข้ารื้อย้ายสาธารณูปโภค ขุดสำรวจใต้ดินเพื่อเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง ปีที่ 2 เริ่มขุดเจาะสถานีและทำผนัง ปีที่ 3 ถึงปีที่ 5 ขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน ปีที่ 5 ถึงปีที่ 6 เก็บรายละเอียดงานก่อสร้างพร้อมติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและทดสอบระบบ สำหรับอีกหนึ่งสิ่งพิเศษสำหรับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ทางรฟม.ได้มีการกำหนดให้ออกแบบพัฒนาภายในสถานีรถไฟฟ้า เพื่อผลักดันให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้ เป็นระบบขนส่งที่ประชาชนให้บริการ รวมทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมตามสถานที่สำคัญ ที่แนวรถไฟฟ้าวิ่งให้บริการ และรวมถึงยังเป็นการผลักดันให้เกิดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้านการท่องเที่ยว โดยนายณัฐวุฒิ ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนได้กล่าวว่า ทางรฟม.มีการออกแบบสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มไว้บางส่วน ซึ่งจะมีการตกแต่งภายในสถานีให้สอดคล้องไปกับสถานที่สำคัญในพื้นที่นั้นๆ คล้ายกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ เพราะว่าเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนั้น มีการผ่านสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย อาทิเช่น สถานีวัดมังกร สถานีสามยอด และสถานีสนามชัย ทั้งนี้นะครับ ทางรฟม.ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงแนวคิดในการพัฒนาสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ตัวอย่างเช่น สถานีศูนย์วัฒนธรรม OR13 จะนำเสนอภาพศิลปะแบบ graphic art โดยสะท้อนถึงรูปแบบวัฒนธรรมของประเทศไทย สถานีรฟม OR14 เนื่องจากตั้งอยู่ด้านหน้าของสำนักงานรฟม.จึงจะมีการออกแบบผนังด้วย graphic art ที่เล่าบอกถึงประวัติและโครงข่ายรถไฟฟ้าในไทย สถานีรามคำแหง 12 OR16 ตั้งอยู่บริเวณถนนรามคำแหง ซึ่งบริเวณโดยรอบเป็นที่ตั้งร้านค้า ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า และที่อยู่อาศัย graphic art จึงออกแบบสะท้อนวิถีชีวิตของคนเมือง สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ผ่านสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากนะครับ โดยแนวเส้นทางจะมีการเชื่อมระหว่างกรุงเทพทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ด้วยระยะทาง 35.9 กิโลเมตร ซึ่งแบ่งเป็นส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรี ระยะทาง 22.5 กิโลเมตร จำนวน 17 สถานี ซึ่งแบ่งเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานี และสถานียกระดับ 7 สถานี และส่วนตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ระยะทาง 13.4 กิโลเมตร จำนวน 11 สถานี ซึ่งเป็นสถานีใต้ดินตลอดสาย โดยสถานที่สำคัญที่รถไฟฟ้าสายสีส้มได้มีการวิ่งผ่าน และมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้มีการเปิดบริการรถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งสายสีส้มเองจะมีการผ่านสถานีรามคำแหง ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของการกีฬาแห่งประเทศไทย และสนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งมีการจัดกีฬาและกิจกรรมคอนเสิร์ตในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก รวมถึงเส้นทางได้มีการเข้าไปสู่กรุงเทพชั้นใน อย่างเช่นย่านประตูน้ำ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สนามหลวง และรวมถึงมีการเชื่อมต่อกับรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่สถานีศิริราชอีกด้วย ซึ่งคาดว่าเมื่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วเสร็จนะครับ จะทำให้ประชาชนสามารถเดินทางเชื่อมต่อโครงข่ายรถไฟฟ้าได้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการขยายความเจริญจากกรุงเทพสู่ปริมณฑลมากขึ้นอีกด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อไปได้เลยครับ